เสียง intro ดนตรีเข้มข้นดังขึ้น ภาพฟ้ากว้างเหนือฐานทัพอากาศไทย กล้องแพนผ่านเครื่องบินรบหลายลำที่จอดเรียงราย ก่อนซูมไปที่ลำปริศนาคันใหม่ที่ยังคลุมผ้าใบสีเทาเอาไว้ เสียงบรรยาย ไทยช็อกทั้งประเทศ วันนี้คือวันที่จะถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย เพราะนี่คือการเปิดตัว เครื่องบินรบเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ล่าสุด ที่หลายคนรอคอยสมรรถนะสุดล้ำ แต่ราคากลับสะท้านโลก ภาพตัดเข้ามุมสูงจากโดรนค่อยๆหมุนรอบฐานทัพเห็นสื่อมวลชนและทหารยืนเรียงเป็นแถว เสียงบรรยาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราได้ยินแต่ข่าวประเทศมหาอำนาจ ทุ่มงบประมาณมหาศาลซื้อเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น F-35 Su-57 หรือ Rafale แต่ใครจะคิดว่า วันนี้ ประเทศไทยของเราจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตามองบนเวทีการบินทหารระดับโลก ภาพใกล้ของนายทหารระดับสูงกำลังก้าวขึ้นโพเดียม กล้องแฟลชถ่ายรัวๆเสียงชัตเตอร์ดังต่อเนื่อง เสียงนายทหาร ภาคทัพ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเปิดตัว เครื่องบินรบเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ของไทย ผลงานความร่วมมือระหว่างนักออกแบบ วิศวกรและกองทัพอากาศไทยที่จะยกระดับศักยภาพการรบ และเปลี่ยนสมการความมั่นคงในภูมิภาค ผ้าคลุมค่อยๆถูกดึงออกเผยโฉมเครื่องบินรบสีเทาด้านดีไซน์ล้ำสมัยเส้นสายคล้าย stealth jet ขอบปีกคมกริบ เสียงบรรยาย และนี่แหละครับ พระเอกของเราในวันนี้ เครื่องบินรบเร็วเหนือเสียง รุ่นใหม่ล่าสุด ของไทยที่หลายคนเห็นแล้วต้องอุทานว่า นี่ของไทยจริงเหรอ ภาพตัดเข้า CLOSE up ลำตัวเครื่องบินมุมหัวเครื่องบินปลายปีกช่องอากาศเข้าเครื่องยนต์ดีไซน์คล้ายเครื่องบินรุ่น 5 เสียงบรรยาย ดีไซน์ภายนอก ไม่แพ้เครื่องบินรบของชาติใดในโลก รูปทรงเน้นลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ใกล้เคียงคอนเซปต์ Stealth Generation ใหม่ผสมผสานทั้งความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีอาวุธอัจฉริยะในลำเดียว ภาพกราฟิกแอนิเมชันแสดงสเปคคร่าวๆของเครื่องบินขึ้นเป็นตัวหนังสือด้านข้างจอ เสียงบรรยาย มาดูสมรรถนะกันแบบจัดเต็ม ความเร็วสูงสุดระดับเหนือเสียงหลายเท่าตัว ความสามารถปีนเพดานบินสูงอย่างรวดเร็ว ระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายระยะไกล รองรับอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในตัวเครื่องเดียวครบทุกมิติการรบ ภาพจำลอง 3D แสดงเครื่องบินรบไทยบินพุ่งทะยานผ่านก้อนเมฆ แล้วเร่งความเร็วจนเกิดเมฆเสียง โซนิกบูม รอบลำ เสียงบรรยาย ในสนามรบสมัยใหม่แค่บินเร็วอย่างเดียวไม่พอ ต้องมองเห็นก่อนยิงได้ก่อนและรอดกลับมาก่อน ซึ่งเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งหมด ภาพสลับไปที่คอกพิทจำลองจอแสดงผลหลายจอระบบ HUD แบบโปร่งใส เสียงบรรยาย นักบินจะได้ใช้คอกพิทแบบ Glass Cockpit หน้าจอดิจิทัลเต็มระบบแสดงข้อมูลครบทุกมิติทั้งเป้าหมายระยะตรวจจับสภาพอากาศสถานะอาวุธและข้อมูลยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ช่วยให้นักบินตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในเสี้ยววินาที พาพนักบินไทยสวมหมวกนักบินเจาะช็อตใบหน้าดวงตาจริงจัง เสียงนักบิน ภาคทัพ จากที่ได้ทดลองบิน บอกเลยว่าตอบสนองยอดเยี่ยมมากการบังคับค่อนข้างเสถียรผสมกันระหว่างความเร็วและความคล่องตัว สามารถพลิกหลบหลีกได้อย่างมั่นใจในระยะประชิด ภาพแอนิเมชันแสดงสถานการณ์จำลองการรบ เครื่องบินไทยลำใหม่ล็อกเป้าศัตรูจากระยะไกล ยิงจรวดนำวิถีออกไป เสียงบรรยาย เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่บินไว แต่ยังคิดไว ด้วยเพราะมาพร้อมระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลภารกิจ ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์พร้อมกันหลายด้าน ทั้งภัยคุกคามจากพื้นดินจากอากาศและจากเรือรบในทะเลช่วยให้นักบินไม่ต้องรับภาระข้อมูลมากเกินไป ภาพตัดกลับมายังพื้นที่ที่นักข่าวถามถึงเรื่องราคา นักข่าว ภาคทัพ แล้วราคาล่ะครับเครื่องบินรบสมรรถนะขนาดนี้งบประมาณไทยไหวจริงเหรอ ภาพตัดไปที่ตัวเลขกราฟิกแสดงงบประมาณเปรียบเทียบกับเครื่องบินประเทศอื่น เสียงบรรยาย นี่แหละครับจุดที่ทำให้คนไทยช็อกทั้งประเทศ เพราะแม้สมรรถนะจะระดับท็อปแต่ราคากลับสะท้านโลกในทางที่ดี กล่าวคือมีต้นทุนต่ำกว่าหลายๆรุ่นที่ใช้กันอยู่ในต่างประเทศอย่างชัดเจน ตัวเลขกราฟิกเทียบเครื่องบินรบต่างประเทศ ราคาสูงสูงกับแถบสีเล็กกว่าของไทย เสียงบรรยาย ด้วยแนวคิด คุ้มค่าแต่ทรงพลัง ทำให้ไทยสามารถพัฒนาหรือเข้าร่วมโครงการในรูปแบบที่ไม่ต้องแบกรับภาระเกินตัว แต่ยังได้เทคโนโลยีระดับสูงกลับมาใช้ในประเทศ ภาพสลับไปยังโรงงานผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน วิศวกรไทยกำลังทำงานตรวจสอบชิ้นส่วนโครงสร้างปีกสายไฟระบบอิเล็กทรอนิกส์ เสียงบรรยาย สิ่งที่น่าภูมิใจยิ่งกว่าตัวเครื่องบิน คือโอกาสของคนไทย เบื้องหลังโครงการนี้เต็มไปด้วยวิศวกรนักวิจัยและบุคลากรสายเทคนิคของไทยจำนวนมาก ที่ได้บัญญัติชื่อของตัวเองไว้ในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมการบินทหาร เสียงวิศวกร ภาคทัพ เราไม่ได้แค่ซื้อมาบิน แต่ได้ความรู้เทคนิคและเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ซอฟต์แวร์ควบคุมหรือแม้แต่โครงสร้างวัสดุ ภาพกราฟิกแสดงอนาคตของไทย โรงงานผลิตชิ้นส่วนอากาศยานขยายตัว นักศึกษาไทยเรียนด้านอากาศยานในมหาวิทยาลัย เสียงบรรยาย ลองจินตนาการดู ถ้าอีก 10-20 ปีข้างหน้าประเทศไทยสามารถพัฒนาระบบย่อยต่างๆได้เองผลิตชิ้นส่วนหลักได้เองซ่อมบำรุงลึกได้เองไม่ต้องพึ่งต่างชาติทุกเรื่องนั่นแปลว่า ความมั่นคงก็จะอยู่ในมือเราเองอย่างแท้จริง ภาพตัดเข้าสถานการณ์สมมุติแผนที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลูกศรเคลื่อนไหวแสดงความขัดแย้งและความตึงเครียด เสียงบรรยาย ในยุคที่ภูมิภาคเราเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ทั้งข้อพิพาทดินแดนทะเลและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ กองทัพอากาศ คือเกราะชั้นฟ้าที่ปกป้องประเทศจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ยิ่งศักยภาพสูงขึ้น ความมั่นใจในการปกป้องแผ่นดินไทยก็สูงขึ้นตาม ภาพเครื่องบินรบไทยลำใหม่บินคู่กับเครื่องบินรบลำอื่นของไทยในฝูง เช่น F-16 กริปเพนใช้เป็นภาพแนวแนวไม่ระบุชื่อรุ่นตรงๆ เสียงบรรยาย เมื่อผสมผสานเข้ากับฝูงบินที่เรามีอยู่เดิม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบหลักเครื่องบินโจมตีหรือเครื่องบินตรวจการเครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญที่เติมเต็มขีดความสามารถดูแลน่านฟ้าไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ภาพสโลโมชั่นเครื่องบินรบลำใหม่ทะยานขึ้นจากรันเวย์ท่อไอพ่นระเบิดเปลวไฟค่อยๆลอยขึ้นก่อนกระชากทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงบรรยาย การลงทุนด้านความมั่นคง หลายคนอาจมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่แท้จริงแล้วมันคือ ประกันชีวิตของชาติที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบได้ในทุกๆวัน ภาพคนไทยใช้ชีวิตประจำวันเด็กนักเรียนไปโรงเรียนคนทำงานรถไฟฟ้าห้างสรรพสินค้าทะเลภูเขา เสียงบรรยาย ระหว่างที่เรากำลังใช้ชีวิตปกติ กองทัพอากาศไทยกำลังยืนเฝ้าชายแดนฟ้า ดูแลน่านฟ้าให้ปลอดภัยและตอนนี้ พวกเขามีอาวุธที่ทรงพลังและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ภาพสัมภาษณ์ประชาชนบางส่วนแสดงความเห็นเชิงภูมิใจ เสียงประชาชนคนที่หนึ่ง เห็นเครื่องบินลำนี้แล้วขนลุกเลยครับ ไม่คิดว่าไทยจะมีอะไรที่ล้ำขนาดนี้ เสียงประชาชนคนที่สอง ถ้าช่วยให้ประเทศปลอดภัยมากขึ้น และเป็นโอกาสให้คนไทยเก่งขึ้นในเทคโนโลยี ก็ถือว่าน่าภูมิใจนะคะ ภาพตัดกลับที่เครื่องบินจอดนิ่งกลางลานบิน แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนตัวเครื่องอย่างสวยงาม เสียงบรรยาย นี่อาจไม่ใช่แค่การเปิดตัว เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือการเปิด ประตูบานใหม่ ของอนาคตประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีการบิน การป้องกันประเทศและศักดิ์ศรีบนเวทีโลก ภาพกราฟิกตัวอักษรใหญ่กลางจอ ไทยช็อกทั้งประเทศ เปิดตัวเครื่องบินรบเร็วเหนือเสียงใหม่ล่าสุด สมรรถนะสุดล้ำ ราคาสะท้านโลก เสียงบรรยาย น้ำเสียงหนักแน่น คุณละคิดยังไงกับการที่ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเครื่องบินรบเร็วเหนือเสียง คอมเมนต์บอกความเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ภาพตัดไปที่เครื่องบินกำลังทะยานออกไปไกลๆในท้องฟ้ายามค่ำคืนดาวเต็มฟ้าเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลง เสียงบรรยายปิดท้าย นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย ที่ไม่ใช่แค่ตามโลกให้ทัน แต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ บนท้องฟ้าระดับภูมิภาคและระดับโลก จำชื่อมันเอาไว้ให้ดี เพราะต่อจากนี้ไปเวลาใครพูดถึงเครื่องบินรบสุดล้ำ จะต้องมีของไทยติดอยู่ในรายชื่อนั้นอย่างแน่นอน เฟดภาพดำดนตรี intro ช่องดังขึ้น เสียงบรรยาย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวฮอตในโลกอาวุธยุทโธปกรณ์และกองทัพไทย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับค่ะ